ทำอะไรลูก ริวออกไข่เป็นอะไร
ที่ออกไข่กลายเป็นหนอน
มันไม่ใช่เป็น Angry Bird หรอ ริวฟักไข่อะไรนี่
ครับ วันนี้แตกอุ่นๆออกนะคะ อุ่นๆที่ไข่ฟองอยู่บนนี้กัน
มีไข่เป็นตัวอะไรบ้าง
ไข่กลายเป็นตัวหนอนกระดุกกระดิก
ไม่ใช่ไม่ใช่เนี่ยนี่ไข่ลูกเป็นอะไรนี่
ไข่
เป็นอะไรนี่
เป็น แองกี้เบิร์ด ไม่ใช่เป็นหนอนแก้ว
แล้วนี่เอา Angry Bird มาฟักไข่เหรอ
เยอะแยะไปหมดเลย
ชอบไหม อุ๊ยอุ๊ยยังฟักไข่ Angry Bird ฟักไข่อะไรลูก ไก่ตัวเมียร้องไงคะ
เธอเอากับไข่ออกขาดนั้นนะฟอง เอจีเอเอจี เอจี มา มา
Angry Bird กี่ตัวนับให้แม่ดูสิ เนี่ยเอาไหม Angry Bird หรือให้พี่เชื่อมเปล่า
อะไรอ่ะ
ให้พี่เชื่อมเปล่า ไม่เอาให้พี่เชื่อม